เบื่อไหมครับกับความวุ่นวาย ในเมือง และอะไรมันจะดีไปเท่ากับการที่เรามี รถโมเดลใหม่ๆนะครับที่จะช่วยให้เราได้ออกมาสัมผัสเรื่องราวของธรรมชาติและชีวิตอันวุ่นวายที่หายไป วันนี้ครับผมแทนธรรมชาติอีกครั้ง กับชุดนี้และบรรยากาศแบบนี้นะครับเราอยู่กับอีกหนึ่งโมเดลที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Kawasaki KLX230 Sherpa มาดูกันว่าจะมีสมรรถนะตรงไหนนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วการนำมาใช้เดินทางท่องเที่ยวนะครับในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนี้ เขาจะพาผมไปได้สุดแค่ไหนตามมาชมกันครับ
I want it all, want a ball, boss up. I wanna live, celebrate, boss up. Feel the freedom, how I beat 'em, I boss up. Yeah, I boss up, yeah, I boss up. I want it all, want a ball, boss up. I wanna live, celebrate, boss up. Feel the freedom, how I beat 'em, I boss up. Yeah, I boss up, yeah, I boss up. Want it all, want a ball, boss up. I wanna live, celebrate, boss up. Feel the freedom, how I beat 'em, I boss up. Yeah, I boss up, yeah, I boss up. I want it all, want a ball, boss up. I wanna live, celebrate, boss up. Feel the freedom, how I beat 'em, I boss up. Yeah, I boss up, yeah, I boss up. I boss up, yeah, I boss up.
นี่คือน้ำมันเครื่องที่คนญี่ปุ่นให้จากใจ เอเนออสให้คุณสนุกพุ่งไปในทุกเส้นทาง เอเนออสน้ำมันเครื่องชั้นนำจากญี่ปุ่นที่ให้คุณมากกว่าน้ำมันเครื่อง
เอาละครับเพื่อนๆนะครับในเรื่องประเด็นแรกนะครับที่เราจะพูดถึง Kawasaki KLX230 Sherpa นะครับที่มีการอัปเกรดและพัฒนามาจากเวอร์ชันที่ผ่านมาของ KLX230 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆนะก็ยังคงพื้นฐานเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของฟังก์ชันตอบสนองการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น on road หรือ off road นั่นเองนะครับและประเด็นแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะครับ Kawasaki KLX230 230 Sherpa คันนี้นะครับการเลือกนะครับในส่วนของชุดสีต่างๆเนี่ยให้มีความโดดเด่นและกลมกลืนกับธรรมชาติตัวผมเองเนี่ยชอบมากๆนะครับสำหรับเจ้าสีเขียวที่เป็นแบบสี pastel earth tone แบบนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสีอย่างนี้นะเราจะเห็นอยู่ในสีของพวกรถที่เป็นรถทหารรถตำรวจถูกไหมลงตัวมากๆกับการนำมาขับขี่ใช้งานในป่านะฮะรวมไปถึงนะครับเขามีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวเฟรมนะครับจากเดิมนะครับที่เคยเป็นเฟรมที่จะเป็นสีเงินๆใช่ไหมอันนี้เขาก็จะมีใส่ในส่วนของ detail เหลือบทองๆนิดๆนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าโดนแดดเนี่ยจะสวยมากๆเลยแล้วมันก็เข้ากันมากๆนะครับกับ part ชุดสีนี้นั่นเองนะฮะด้านหน้านะครับก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของโฉมไฟหน้าใหม่นะครับเป็นแบบ two-tone นะครับรวมไปถึงตัวโคมไฟเนี่ยก็เป็นแบบ LED นั่นเองส่วนไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบหลอดดีไซน์ของไฟหน้าใหม่เนี่ยมีความลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ให้ในส่วนของตัวอลูมิเนียมนะครับด้านหน้ารถตรงใต้ไฟเนี่ยเพื่อให้ช่วยสำหรับการที่เราไปขี่ป่าเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยกันเข็นรถยกรถนะครับก็จะมีอลูมิเนียมตรงนี้ติดมาให้เลยกับรถจากโรงงานนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของดีไซน์เนี่ยลงตัวแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวการ์ดแฮนด์นะครับเปลี่ยนจากตัวเดิมนะครับที่เป็นการ์ดพลาสติกแบบเปิดนะครับมาเป็นในส่วนของตัวการ์ดพลาสติกที่มาพร้อมกับโครงนะครับกันกระแทกนะครับให้ติดรถมาเลยและอีกหนึ่งจุดนะครับอัปเกรดออกมาให้น่าสนใจมากๆนะครับกับชุด part พลาสติกนะครับที่อยู่บริเวณตัวท่อนั่นเองนะครับก็จะใช้เป็น2 layer ด้านในก็จะเป็นแผ่นโลหะนะครับกันความร้อนนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะประกบไปด้วยพลาสติกนะครับติดอยู่กับ part ของตัวชุดสีเลยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ลงตัวมากๆจุดถัดมานะครับเป็นหัวใจหลักนะครับสำหรับเจ้า KLX230 Sherpa คันนี้นะครับก็ยังคงพื้นฐานนะครับเดิมจากเจ้า KLX230 ตัวเวอร์ชันเก่านะครับเครื่องยนต์4จังหวะนะครับสูบเดี่ยวนะครับ2วาล์วนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศกำลังแรงม้านะครับที่ให้มานะครับสูงสุดอยู่ที่18แรงม้าที่ 8,000 รอบนะครับส่วนแรงบิดนะครับก็ให้มาเยอะพอสมควรครับที่19นิวตันเมตรที่ 6,400 รอบนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ใช้งานได้อย่างคงทนนะครับถึงจะเป็นเสื้อลมก็ตามนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ของ KLX230 เนี่ยใช้ในการแข่งขันนะครับตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์บล็อกนี้ไม่เคยงองแงเรื่องการระบายอากาศนะครับรวมไปถึงนะครับอัตราเร่งต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับทำให้การขับขี่ในรูปแบบของออฟโรดเนี่ยทำได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นและในส่วนของอัตราทดนะครับให้มาเนี่ยสเตอร์หลังเนี่ย45 ฟันเลยนะฮะและด้านหน้าเนี่ย13 ฟันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของการใช้สเตอร์หน้าหลังแบบสไตล์ Enduro นะครับแต่ว่า 45 เนี่ยจริงๆแล้วสามารถใช้เดินทางไกลเนี่ยได้อยู่กำลังดีนะครับในส่วนของตัว top speed นะครับที่ผมทำได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันว่า top speed บนท้องถนนผมทำได้เท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าเป็นความเร็วนะครับที่ทำได้บนท้องถนนเนี่ยทำได้มากพอสมควรเลยนะครับใช้ในการเดินทางเนี่ยสบายๆนะครับสามารถเร่งแซงได้นะครับแต่ที่สำคัญครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับมาอยู่กับแทนธรรมชาติแล้วนะฮะเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องออกไปลุยนอกเส้นทางกันนิดนึงครับวันนี้ได้ทดสอบพลิกเลี้ยวนะครับเปิดคันเร่งต่างๆหรือว่าเป็นการใช้เครื่องยนต์นะครับเพื่อผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยกำลังของเครื่องยนต์แรงบิดต่างๆเนี่ยให้มาเนี่ยผมว่าพอดีมือสำหรับความสนุกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี skill เนี่ยสามารถเข้าไปขี่ลุยป่าของ โหดๆได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเจ้า KLX 230 เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วในเวอร์ชันเก่าเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยวิ่งกันอยู่เต็มป่าทุกที่ไปหมดแล้วนะฮะเจ้าเชอร์ปาเนี่ยจริงๆแล้วเข้ามาในแนวท่องเที่ยวก็จริงนะครับแต่ถือว่าพื้นฐานเขาเนี่ยพร้อมที่จะกลับไปลุยได้ทุกเส้นทางเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับผมบอกเลยว่าสอบผ่านนะครับสนุกได้ทั้ง on-road และ off-road ขี่เที่ยวก็ได้นะครับเมามันไปกับทุกเส้นทางได้เลยเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็มาพร้อมกับเจ้าถังน้ำมันนะครับที่มีขนาดอยู่ที่ 7.6 ลิตรนั่นเองนะครับเหลือเฟือครับสำหรับการใช้งานขับขี่ทั่วไปนะครับแล้วก็เดินทางนะฮะถัดมานะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับในเรื่องของ feeling ของช่วงล่างนะครับที่มีความสำคัญมากๆสำหรับรถในสไตล์ Enduro นะฮะด้านหน้านะครับเขาให้เป็นโช้คแบบ telescopic ธรรมดานะครับมาพร้อมกับตัวยาง bubble นะครับทั้งซ้ายขวา protect ในส่วนของแกนโช้คนะครับขนาด 37 มิลลิเมตรนะครับก็จะมีระยะยุบอยู่ที่ 200 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับทำให้ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยมันดูสวยงามและก็คลาสสิกลงตัวอยู่แล้วนะครับแต่สมรรถนะเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวหัวกลับแต่อย่างใดนะครับหลังจากผ่านการพิสูจน์ขี่โหดพอสมควรวันนี้นะโช้คอัพมันก็ตอบสนองการใช้งานได้สนุกแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นความเร็วสูงๆนะครับก็ถือว่านิ่งไม่ได้แบบว่ามีอาการดิ้นแต่อย่างใดนั่นเองส่วนด้านหลังก็จะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับทำงานคู่กับกระเดื่องนะครับช่วยซับแรงนะครับสามารถปรับ preload ได้นะครับใช้งานเนี่ยต้องบอกเลยว่าชุดช่วงล่างชุดนี้นะครับเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงนะครับหรือว่าลงมาขี่ทาง trail นะครับเจอหินนะครับเจอทรายนะครับเลี้ยวเร็วๆโช้คเนี่ยไม่มีอาการยวบโยนแต่อย่างใดนะครับผมที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 85 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่ามีน้ำหนักเยอะพอสมควรกับลักษณะของรถแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยช่วยให้ผมสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆนะครับรวมไปถึงขับขี่เดินทางได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับช่วงล่างชุดนี้อย่ามองว่าหัวไม่กลับนะครับแต่คุณควรกลับมุมมองกับสไตล์ของโช้ค คลาสสิกแบบนี้นะฮะในส่วนของตัวระบบเบรกนั่นเองนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นดิสเดี่ยวนะครับขนาด 265มิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบนะครับด้านหลังก็จะเป็นดิสเดี่ยวเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวนะฮะพร้อมกับระบบ ABS นะครับที่ให้ติดรถมาเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ที่ประกับทางด้านซ้ายมือของตัวรถนั่นเองสำหรับระบบ ABS นะครับที่ได้ทดสอบนะครับที่ ABS ล้อหน้าเนี่ยที่ไม่สามารถเปิดปิดได้เนี่ยความจริงแล้วเพื่อนๆที่ชอบอิสระของตัวเบรกนะครับในสไตล์ Enduro นะครับสำหรับรถ Enduro รถ Dual Purpose ในปัจจุบันนะครับก็จะถูกบังคับด้วยกฎหมายนะครับในเรื่องของการต้องมีตัวระบบ ABS ด้านหน้าไว้นะครับผมเลยทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าระบบ ABS ด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่าอาจจะไม่ได้ให้ feeling ระดับนั้นนะครับสำหรับการขับขี่ Enduro จริงๆแล้วเบรกที่เราใช้หลักๆอาจจะเป็นเบรกหลังซะมากกว่าการใช้เบรกหน้าเนี่ยเป็นการหยุดรถแหละแล้วก็ใช้การประคองนะครับลดความเร็วต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมี ABS หน้าเนี่ยก็ช่วยทำให้มือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มต้นนะครับก็ทำขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นแต่ตัว ABS หลังเนี่ยที่มีการเปิดปิดได้เนี่ยสมมติขี่ on road คุณเปิด ABS ไว้ก็จะทำให้คุณเบรกหยุดรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็มีการตัดทางทำงานที่ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับสอบผ่านเลยทีเดียวนะฮะถัดลงมานะครับเป็นวงล้อนะครับอลูมิเนียมนะครับแบบซี่นะครับด้านหน้าขอบ 11 นะครับส่วนด้านหลังเป็น 18 นะครับในสไตล์ Enduro อยู่แล้วมัดมาพร้อมกับตัวยาง IRC นะครับ Trail GP นะครับเป็นยางแบบกึ่ง Dual Purpose นะครับใช้ On Road เนี่ยถือว่าหนึบเอาอยู่นะครับเข้าโค้งได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับการลงมาขี่ทาง trail นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆนะครับที่มองหาการผจญภัยที่มากกว่านะครับไม่ได้ขี่ on road นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นยางแบบเป็นยางดอกนะครับก็จะสามารถนะครับลุยได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะช่วยในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกในสไตล์ไหนนะครับจะมีในเรื่องของฟีเจอร์นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมจะพูดถึงอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะตอนเดียวที่มีความนุ่มนะครับรวมไปถึงมี texture ให้มาเนี่ยให้มีความหนึบนะครับในการนั่งขับขี่ก็ต้องบอกว่าการเคลื่อนตัวจุดต่างๆหรือว่าการเร่งต่างๆเนี่ยตัวเราจะไม่หลุดออกจากรถนะครับเพราะฉะนั้นตัวเบาะเนี่ยมี detail ที่ดีเลยนะครับความสูงเบาะนะครับอยู่ที่ 845 มิลลิเมตรนะฮะคุณผู้หญิงครับผมแนะนำเลยครับไม่ว่าจะเป็นการจอดการขยับการเคลื่อนไหวนะครับการควบคุมเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังมองหารถโมเดล Enduro นะครับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะครับสาวๆที่เป็นสายลุยนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกรวมไปถึงในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ที่ให้มานะครับเป็นแบบ Full Digital นะครับและสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นการอัปเกรดนะครับส่วนตัวเรือนไมล์เนี่ยก็บอกข้อมูลต่างๆนะอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งรอบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับรวมไปถึงเกจวัดน้ำมันแล้วก็มีไฟเตือนในส่วนของตัวระบบ ABS ปิดเปิดให้ด้วยนะครับ Handle Bar นะครับที่เป็นแบบ Fat Bar นะครับที่ให้มาจาก DID เลยนะครับมีความแข็งแรงคงทนนะครับอยู่ในองศาที่สามารถขับขี่ได้สบายๆไม่ว่าจะเป็น on road หรือ off road นะครับ Riding Position ของเขานะครับก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านั่งหรือท่ายืนผมว่าวันนี้ผมสนุกกับเขาได้แบบโดยไม่ได้คิดถึงตัว Handle Bar เลยเพราะว่าก็ไม่ได้ทำให้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะครับในส่วนของ footplate นะครับก็จะเป็น footplate แบบหนามนะครับใช้งานกับรองเท้าบูท Enduro อย่างเงี้ยดีมากๆเลยนะครับสำหรับ ground clearance นะครับก็จะมีอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับก็ถือว่ามีระยะตัวรถเนี่ยสามารถผ่านสิ่งอุปสรรคต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับที่ทำให้การควบคุมมันง่ายขึ้นอีกนะครับในเรื่องของน้ำหนักตัวนั่นเองนะครับเขามีน้ำหนักตัวรวมของเหลวแล้วอยู่ที่ 134 กิโลกรัมเท่านั้นเองสำหรับเรื่อง riding position นะครับผมสรุปเลยว่าควบคุมง่ายจริงๆแล้วก็สนุกได้กับทุกเส้นทางนะครับถ้าคุณชอบเอารถแบบนี้นะครับอยากไปขี่ on road ผมแนะนำแค่อย่างเดียวเลยครับนำไปติดชิวหน้าครับบังลมสักนิดผมบอกเลยว่าเดินทางได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะ บทสรุปนะครับสำหรับ KLX230 Sherpa ในเวอร์ชันล่าสุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมันมีความเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานนะครับผมบอกเลยว่านี่คือทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ออปชันในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีการดูแล maintenance ที่ไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะครับระบบช่วงล่างต่างๆระบบ ABS ระบบเบรกแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่รถให้มาเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับรถเนี่ยพร้อมขี่เลยนะฮะรถคันนี้นะครับถ้าคุณอยากนำไปทำในรูปแบบของ Enduro แบบเต็มสูบนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนท่อนะครับเปลี่ยนกล่องนะครับต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวส่วนของ performance นะครับเพิ่มเติมทำให้รถเนี่ยสนุกกับการขับขี่ในรูปแบบ Enduro ได้แบบเต็มระบบแล้วก็เปลี่ยนทรวดทรงนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนท้ายสั้นนะฮะต่างๆเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยดูเปรียวเพรียวบางมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มาที่มันคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับอลูมิเนียมด้านใต้ไฟนะครับใช้งานดีมากๆตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคุณจะได้ไปในราคาค่าตัวที่ 159,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับสีนะครับสีนี้ก็จะใช้ชื่อเรียกว่า Medium Smoky Green นั่นเองนะครับก็จะเป็น KLX รุ่นตัวเชอร์ปาเนี่ยที่มีสีนี้สีเดียวเท่านั้นนะครับยังไงวันนี้ครับผมแทนธรรมชาติก็มาถึงจุดสิ้นสุดนะครับการทดสอบในครั้งนี้แล้วนะครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในทุกๆช่องทางด้วยนะกันนะครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับกับโมเดลข้างหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามชมไว้ครับ